เชื่อว่าคนฟุตบอลยังจำเหตุการณ์เปลี่ยนตัวเจ้าปัญหา ระหว่างเกปา อาริซาบาราก้ากับมาริซิโอ ซารีในเกมนัดชิงลีกคัพปี สองพันสิบเก้า ได้เป็นอย่างดีครับ โดยหากปะติดปะต่อเรื่องราววันนั้น ช่วงท้ายของการต่อเวลาพิเศษ ก่อนเชลซีจะดวลจุดโทษกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฝั่งสิงห์บลูตัดสินใจส่งวิลลี่กาบาเยโรลงไปทำหน้าที่แทนเกปา ซารีเห็นว่าฝีมือเซฟโทษของกาบาเยโรเอาเรื่องพอตัว บวกกับนี่คืออดีตโกเรือใบผู้คุ้นเคยกับนักเตะทีมคู่แข่งเป็นอย่างดี อีกทั้งแมตช์นั้นเกป้าเหมือนจะมีอาการตะคริวขึ้นช่วงท้ายเกมอยู่ครั้งสองครั้ง ในมุมผู้จัดการทีมการให้วิลลี่รับช่วงต่อ จึงถือเป็นการตัดสินใจที่เข้าใจได้ ทว่าปัญหาคือฝั่งเกป้าไม่ยอมถูกเปลี่ยนตัวหรือเดินออกจากสนาม เขาต้องการเล่นต่อให้จบและทำหน้าที่ดวลจุดโทษด้วยตัวเอง ภาพต่อเนื่องคือซารีหัวร้อนอย่างหนักจนเกือบเดินกลับเข้าอุโมงค์ไปเลย คือไม่บ่อยนักที่เราจะเห็นภาพทำนองนี้ครับ อย่างไรก็ตาม The Show must go on เมื่อเกป้ายืนกรานไม่ยอมออก เกมก็ต้องเดินหน้า ที่เพิ่มความดราม่าคือผลลัพธ์ในการดวลฎีกาวันนั้น หมอนี่ดันปฏิเสธจุดโทษฝั่งซิตี้ได้ลูกเดียว และมันไม่เพียงพอครับ ที่สุดแล้วเชลซีเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ส่วนแชมป์ลีกคัพตกเป็นของแมนซิตี้ หลังเหตุการณ์ดังกล่าวต้องยอมรับว่ากราฟชีวิตเกป้ามีแต่จะตกต่ำต่อเนื่อง จากการไม่ฟังคำสั่งผู้จัดการทีมที่กลายเป็นภาพจำและมีมโค้ชเกป้าในโลกโซเชียล โดยเมื่อวันเวลาผ่านไปเจ้าตัวเป็นคนออกมาขอโทษ ก่อนจะยอมรับว่าเรื่องวันนั้นเขาเป็นคนผิดเอง สลับภาพมาดูฟอร์มการเล่น โกลคีปเปอร์เจ้าของค่าตัวแพงสถิติโลกนี้ยิ่งออกทะเลไปไกลเลยครับฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เกป้ามีช็อตผิดพลาดให้เห็นบ่อยมากๆ มากถึงขั้นบางช่วงโดนแฟรงค์แลมพาร์ด drop เป็นตัวสำรองแล้วส่งโกมือสอง อย่างกาบาเยโร่ลงสนามแทนเลยก็มี หนึ่งปีให้หลังสถานการณ์ของเกป้าย่ำแย่ลงไปอีก เมื่อเชลซีตัดสินใจซื้อตัวเอดูอาร์เมนดี้มาแย่งตำแหน่งเขาโดยตรง และแล้วซีซั่นที่ผ่านมาเกป้าก็เสียมือหนึ่งให้เมนดี้อย่างเป็นทางการ เรียกว่าตั้งแต่เกมนัดชิงลีกคัพวันนั้นสำหรับเกป้าจะหันไปทางไหนก็มีแต่ขาลงจริงๆ โดยตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด หมอนี่ได้โอกาสลงสนามจากโทมัสทูเคิลเบ็ดเสร็จทุกรายการแค่ สิบสี่ นัดเท่านั้น วันเคลื่อนนาทีผ่านมายังเกมชิงดำยูฟ่าซุปเปอร์คัพกับบียาร์เรอัล แมตช์นี้เป็นอีกครั้งที่เกป้าต้องรับบทโกลคีปเปอร์ตัวสำรอง เขาทำได้เพียงนั่งมองเมนดี้ออกสตาร์ตตัวจริงเหมือนทุกครั้ง และเกมก็ดำเนินไปตามปกติครับ หลังหมดเวลา เก้าสิบ นาทีเชลซีเสมอบียาร์เรอัลหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต้องไปว่ากันใหม่ช่วงต่อเวลาพิเศษ ถึงกระนั้นทั้งสองทีมยังทำอะไรกันไม่ได้ พวกเขาเตรียมดวลจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะ เรื่องเซอร์ไพรส์คือนาที หนึ่งร้อยสิบเก้า ทูเคิลตัดสินใจเปลี่ยนเกป้าลงไปทำภารกิจสำคัญแทนเมนดี้ ทุกอย่างราวกับพล็อตหนังเรื่องเดิม เพียงแต่บทบาทตัวละครเปลี่ยนไป กล่าวคือสองปีก่อน เกป้าเคยยืนตรงจุดเดียวกับเมนดี้ มาวันนี้เขากำลังเข้าใจหัวอกกาบาเยโร่ เราคุยกันภายในทีมแล้ว เกป้ามีเปอร์เซ็นต์เซฟจุดโทษดีที่สุด และเราจะทำแบบนี้ในเกมน็อกเอาท์ เรื่องยอดเยี่ยมคือเอดูอาร์เข้าใจและยอมรับมัน พวกเขากำลังทำเพื่อทีม โทมัสทูเคิลให้เหตุผลไว้แบบนั้น มาทูเคิลมั่นใจในตัวเกป้า เกป้ามั่นใจในตัวเอง ส่วนเมนดี้ก็แมนแมนไม่ได้มีปัญหาอะไร ผลลัพธ์ที่ตามมาคือหมอนี่เซฟจังๆสองจุดโทษ พาเชลซีคว้า trophy ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ ถึงตรงนี้เชื่อว่าไม่มีใครเข้าใจความหมายของเรื่องทั้งหมดไปกว่าตัวเคป้าอีกแล้วครับ โดยนอกจากจะได้กลับมาแก้บั๊กที่เคยทำพลาดเมื่อปี สองพันสิบเก้า อีกมุมหนึ่งเกป้าคงได้บทเรียนสุดล้ำค่าว่าในเกมฟุตบอล ตัวสำรองก็เป็นฮีโร่ได้เหมือนกัน สุดท้ายไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไง เกป้าอาริซาบาราก้าคงไม่มีอะไรติดค้างคาใจกับเชลซีอีกแล้ว